ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมครับทีมงานจ๊วด Fishing ครับ มื้อนี้ก็ ออกหาไซเบ็ดคือเก่าแล้วครับหมายทุ่งนา หมาย เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆครับ ครับ มื้อนี้เมื่อคืนไปไต่เขียดมาครับ ไปเงียเขียดมา มาลุ้นกันครับมื้อนี้ว่าสิหมานบ่ หาก็เลิกงานมาครับ เดี๋ยวต้องฟ้าวใส่เบ็ดก่อนครับมันกำลัง ค่ำแล้วอ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามกันครับ เดี๋ยวผมฝากใส่เบ็ดก่อนครับ อ่ะโอเคครับบัดนี้ ใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปมาพูน ย่างมาทางพูน จักสิกินบ่บูครับป่ามันเกี่ยวเขาไหม เดี๋ยวมารอลุ้นน้องกันครับ ผมย่างยามกลับแล้วก็ <coughs> กลับบ้านมากินข้าวก่อนครับ ไปสิมายามครับ อ่ะโอเคครับ ผมย่างยามกลับก่อนครับ แล้วได้ก็จะไทยมั้งเนาะครับ ดีแล้วฟ้าไปกินข้าวครับผมโอเคครับ มาแล้วครับ เตรียมแรกครับ ยามกลับครับโอ้รูเบ็ดพอดี นะครับ เก็บกันครับ สวัสดีครับไป ได้ เวลายามเบ็ดแล้วบ่เนี่ยเวลาสองทุ่มครึ่งครับ ไปกินข้าวมาเรียบร้อยครับ รอบแรกยามกลับก็ได้ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ว่าสิได้ยักตัวครับยามรอบแรกของผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม อ่ะโอเคครับ เริ่มยามเบ็ดกันเลยครับ โอ้หลังแรก เรียบร้อยครับนี่การ เออกบไงโอ้ติดสองหลังรวดเลยครับ เอา โอเคครับ ผมปลดก่อน ติดสองหลังรวดเลยครับ โอ้กบกระโดด โอ้ ร้อยครับ แต้มที่หนึ่งครับ โอ้ย กระโดดอีกแล้วครับผม แต้มที่หนึ่ง ปักไว้ก่อนครับ มันหลังนี่ต่อเลยครับ ติดคูเลยครับผม มันๆครับโอ้สองหลังแรกครับโดดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่เงี้ยครับ เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปนะครับ ใส่เงี้ยปลดเรียบร้อยรุ่นกันต่อครับ หลังนี้มีการอีกแล้วครับ โอ้หลุดครับ โอ้ หลังนี้หลุดครับ เอาเดี๋ยวผมใส่เงี้ยครับ ลงกันต่อครับ ใส่เงี้ยเรียบร้อย โอ้เอาละครับ มีการครับ มีการแล้วครับผม เรียบร้อยครับ โอ้ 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 ใหญ่เลยครับ ทำเกียรเลยนะครับ กินเล็กครับ โอ้กินเล็กไปเลยครับดึงได้ เออโอ้ยกัดมือครับ เอาโอเคครับเดี๋ยว ตัวนี้เอาไว้ขั้นที่กินนี้ครับ ลองล้างทิ้งเลยครับ ลองล้างติดเลยครับ ครับมันมัน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมปลดก่อนเดี๋ยวผมกินเลยครับ ใส่เงียเรียบร้อยแล้วครับ รุ่นหลังต่อไปครับ โอ้ โอ้หลังนี้เงียร่อนครับ เงียร่อน โอ้หลังนี้อยู่ครับ โอ้โอ้ การครับ โอ้บักไงเลยครับ กินเล็กอีกแล้ว อย่างเดียวเลยครับ อ่ะโอเค ไปกินเล็กงั้นรอลุงต่อไปผมปลดก็ครับ ดูดิ โอ้จำเบ็ดบ่เลี้ยวด้วยครับ เสียงสวบอีกแล้ว สวบ เรียบร้อยครับ โอ้ สวบปุ๊บ ติดปั๊บเลยครับ นี่ครับ ใส่เบ็ดตรงนี้สวบแล้ว ใส่มินี่ครับ
กินไปแล้ว หรือมันสะบัดหลุด
อืม ผมปลดเลยครับ เดี๋ยวต่อครับผม โอ้หลังนี้เขียดสบายดี ซอยนี้เหลือสองหลังสุดท้ายครับ เขียดตายครับ จมน้ำ ทางนี้ครับ สบายดีครับ ผมใส่เงียก่อน โอเคครับ ฟังหุ่นเบิดแล้วครับ มาลุ้นฟังนี้กันต่อครับ เบ็ดเสียไปใส่เนาะ โอ้นี่ครับ โอ้ อยู่บ่เนาะแม่นหลุดแล้วบ่บัดนี้ โอ้หลุดครับ เอ้า ใส่เงียครับ โอเคครับใส่เงีย เรียบร้อย ลงข้างหน้ากันต่อ โอ้เขียดกระไหลครับ จะบ่ได้จับตรงมัน ใส่เบ็ดไว้ห่างครับ ว่าเบ็ดอยู่ตรงนี้นะ ว่ามันใส่ไว้นี่แหละครับเบ็ด คือบ่เห็นเนาะบัด เอ้าเดี๋ยวกลับมาหาครับ โอ้เรียบร้อยครับโอ้ บักใหญ่เลยครับ เต็มปากเลย โอ้ตายครับ โอ้ใหญ่เลยครับตาย อ่ะปลดนะครับ อ่ะโอเคครับลุ้นกันต่อบัด โอ้โอ้ ยุ่ง อืม กินสะบัดครับ ใส่เงียครับ อ่ะโอเคครับใส่เงียแล้ว เงียหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายมาไม่นอ มีการครับ มีการครับมีการ มีการครับ โอ้เรียบร้อยครับผม ครับ อ่ะเก็บกันครับผม นี่ครับ ยำเบ็ดเบิดแล้ว สุดหลังสุดท้าย ถือว่ากินดีครับมื้อนี้ ถือว่ากินดี เดี๋ยวรอยามกลับครับผม เหลือเบ็ดอยู่ สิบกว่าขั้นแล้วใส่เสริมไปเรื่อยๆครับ เอาไว้เสริม เอาได้รุ่นขากลับน้องกันครับ แล้วตัวได้กินผมจะไทยมั่งนะครับผม โอเคครับมาลุ้นน้องกันครับ ยามกลับขั้นหมูเลยครับ อยู่บ่เนาะ นั่นเลย โอ้บ่อยู่ครับ มุนอีเล่เลย บ่อยู่เสย อ่ะโอเคครับใส่เงี้ยก่อน อ่ะ ฮอดบ้านแล้วครับบัดนี้ สรุปผลงาน รอบแรกนะครับ มาได้ยักโตครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดโตครับผม โอ้หลุด ไปหลายครับ เดี๋ยวมือกันครับ ผมเฝ้าครับเมื่อเมืองมวยกันครับ เดี๋ยว เมื่อกันมาอยู่พยายามรอบสามวะ มายามคำว่าพยายามรอบสามครับรอรุ่นพร้อมกันมื้อเช้าเลยครับ อ่ะโอเค ครับผลงาน ยามรอบแรกครับ พอได้ครับไม่ได้ใส่งามครับแต่ตัวนี้กินเลิกครับมาจะตาย เอาเดี๋ยวผมเสียเย็นไว้เลยครับ เดี๋ยวเมื่อกันครับว่าจะไปรุ่น พยายามรอบสามบ่ หรือว่าสีรุ่นทีเดียวมื้อเช้าเลยครับอ่ะขอติดตามผลงานครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ มื้อนี้ตื่นสวยแหน่จักหน่อยครับ อากาศดี เลยหลับยาวเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวตอนเช้ามาลุ้นนำกันครับ ว่าสิได้จักโตว่าสิมานบ่ครับ เมื่อคืนนี้ก็มานอยู่ครับ ได้หลายอยู่เมื่อคืนนี้ก็เลย หลุดกันหลายครับ อ่ะเดี๋ยวตอนเช้ามาลุ้นนำกันครับผม ไปเลยครับผม โอเคครับ ลุ้นกันแรกกันเลย โอ้ หล่อนแล้วครับ โอ้หลังนี้เขียดสบายดี ยังอยู่คือเก่าครับ <laughs> ยังวะ ปลาครับ คอใหญ่ โอ้ แล่น ตำปลาไปเลยครับ นี่ร่อนครับ อืมหล่อนเบิดเลยครับ <coughs> นี่ก็หล่อน บ่ได้มายามอีกรอบครับเมื่อคืน นี่ก็หล่อนครับ โอ้หล่อนเบิดเลย หลุดครับเบ็ดบ่ดีบ่ได้ยามอีก นี่ก็หล่อน <coughs> กบตัวนี้ อันนี้เขียดสบายดีครับ อืม มันมีเบ็ดไปเลยเนาะ ไม่ใส่โอ้ผมบ่ได้ใส่หลังนี่ อืม อันนี้มีการครับ อยู่บ่นี่ โอ้หลุดครับ หลังนั้นก็หลุด แถวนี้สุดแล้วครับ ไปแถวใหม่ อ่ะแถวนี้ยามมาเบิดแล้วครับ อยากหลุดอยากหล่อนหลายครับ อ่ะ มาลุ้นฟังนี้นะครับ สิหมานบ่ หลังแรกช่วงมีอาการครับ อยู่บ่เนาะ โอ้อยู่ครับ ตายครับผม หลังแรก ตายเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บกัน อ่ะวนกันต่อครับผม หนึ่งสอง อืมส่วนนี้ผม ใส่บ่เนาะ ครบครบ สองหลอนครับ โอ้ อันที่สาม หลุดครับ สาม สี่ก็หลอน เออมีการอีกแล้วครับหลังนี่ โอ้ ไงเลยครับ ตายอีกแล้วครับ อืมเสียดายเด้อ เลยมายามอีกครับเมื่อคืน ตายอ่ะเก็บกันครับ อ่ะหนึ่งกันต่อครับ อืม อืมแต่ เบ็ดผมไปใส่บ่ ว่าผมได้ใส่ไว้แถวนี้อยู่นะ ดึงหลุดไปบ่ คันก่อนครับ คันนี้เขียดสบายดี อืมคันนี้หลุดเลยครับ อันนี้ก็ร้อนครับ โอ้ อันนี้ก็เพิ่ง หลุดไปใหม่ๆเลยครับเบ็ด หลังข้างหน้ามีอาการครับ อยู่บ่เนาะ อยู่ไหมเนาะอยู่ไหมเนาะ การครับผม โอ้อยู่ครับ อย่างนี้เลยครับผม ครับ เอาไงเลย อืมอ่ะผมเก็บกันครับ นะครับหลังตรงข้ามกันครับ โอ้เมียนอีหลีครับ โอ้ตายอีกแล้ว ตายหลายเถอะวะ ตายครับ อ่ะผมเก็บกันครับ ลุ้นกันต่อครับ ฝั่งนี้ใช้ไว้สองหลังครับ มีการนะครับ อยู่บนโน้ นั่นคือหมูครับเถอะ โอ้ คุณนะครับ นั่น โอ้ เห็นดวงเบ็ดแล้วครับ บ่อยู่ครับ เสียดายครับ หลังนี้ก็ หลังนี้ก็หล่อนครับ โอ้เสียดายแต่ว่า คืนเมืองมวยแล้วหลับก่อนครับ แล้วสิมายำรอบสอง เสียดายเสียดายครับกันต่อครับเบ็ดสิเบ็ดแล้วล่ะ เหลืออยู่สามสี่หลังนี่แหละ โอ้เอาอีกแล้วครับ ตายทุกโตเลยครับ ฟังเลย โอ้ สงสัยติดแต่เมื่อคืนนี่ครับ ตาย อ่ะผมเก็บกันครับ อ่ะ ดูกันต่อครับ โอ้ตายเบิดเลยว่ะแถวนี้ คันนี้มีอาการอีกแล้วครับ คันนี้มีอาการอีกแล้วอยู่บ่เนาะ โอ้ มันโกงเลย โอ้บ่อยู่ครับ เสียดาย บ่อยู่เฉยครับ ไปกันต่อเลย มันยังไง สองหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย หลังครับ หลุดหลังสุดท้ายกันว่าสิมานี่บ่ครับ หลังสุดท้าย เสียครับ ถอนคันไปใส่เนาะบัดนี้ ขึ้นก็ได้อยู่นี่ตัวนึง โอ้โหถอนคันไปใส่เนาะบัดนี้ โอ้ไปติดตายอยู่ใส่เนาะ ยังโล่งอยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมหาก่อน นี่พ่อบ่บุญครับ น่าที่ใส่ไง ถอนขั้นผมไปเสย ผมย่างหาก่อนครับ อ่ะ ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ โอ้เบ็ด ดึงหายไปหาขั้นเลยครับ หาบ่พอครับ ดึงไปพันทั้งไหนบ่เนี่ย ตายเบิดแล้วมั้ง เสียดายบ่ได้ยามรอบสองเมื่อคืน ปลาก็ตายเบิดครับ นี่ครับผลงานเช้านี้ ว่าได้อยู่ครับ โอเคครับเอาเดี๋ยวรอไปเมืองป่าร่วมกันอยู่บ้านครับผม โอเคครับสวัสดีครับ นี่ครับผลงานเรา เมื่อคืนกับเมื่อเช้านี่ครับ นะครับ แต่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องโอ้เคยไปยามอีกรอบหนึ่งเนี่ยหมานเลยครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบกันเพียงแค่นี้ครับ ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผมเดี๋ยวไปใส่ไม้ใหม่ นี่ผมฝากไปทำงานก่อนครับสวัสดีครับ